นี่ได้มาหาลูกสะใภ้แล้ว กอดเลย ฟัดเหวี่ยงเลย ไม่รู้ใครจะกอดใครนะ <laughs> โอ้พุ่นเก็บตะกร้าให้พุ่น <laughs> มาต้องจุบ ตามไปจุบค่ะตามไปจุบทุกคนเลย <laughs> ตามตะกร้าเจ้า
ตะกร้าแล้วบัด
<laughs> ตอนเมื่อกี้ไงพ่อเตะปลดเมื่อกี้ <laughs> คุณหมอน้ำค้างนะคะ มาหาลูกสะใภ้แล้ว
สะใภ้เบอร์หนึ่งไหม
ลูกสะใภ้เบอร์หนึ่งค่ะ
มานี่มาพออาบน้ำมาเพื่อนเพื่อนไป
<laughs> ข
แต่ยังไม่ยอมบอกอ้วนใช่ไหม
อ สูงไหมคะเห็นตัวจริงกับเนี่ยต่างกันไหมโอ้จะอ้อนแล้วจะนอนแล้ว
สูง เราต้องนอนที่ว่างๆอ่ะ
สูงมากไง หาหยังในรถบ่มีดอก
หาของกิน คุณหมอน้ำค้างเองเหรอคะใช่ค่ะคุณแม่น้ำค้างมาค่ะ
<laughs> พุ่นเอ้ย
มากินน้ำนี่หน่อยมา
คุณแม่น้ำค้างคนสวยมานะคะวันนี้
บ่น้ำ โอ้ยถือไปไหวแต่พอควาย
ตกสูตร
<laughs> จุบอย่างเดียวเลย
กล้วยไม้กินดี
เก็บไปใส่เอาให้คนใดเอาให้คนใดเอ้ยหูคนไหนขออีกเนี่ย ชอบจุบนะสาวปี
หาในตะกร้า
หาของกินในตะกร้า หมดแล้วจ้า
ไม่มี
จ้าสวยๆหน่อยจ้าสวยๆก่อน ใครอยากกินกล้วยจ้าสวยๆไหนเสียงดังๆก่อน เสียงดังๆเอ๊ะ มีของกินกับไม่มีของกินนี่รู้นะเสียงต่างกันมากเลย ปล่อยเลยพอยายเต็มปล่อยเลย ปล่อยโหลด
ไปหาเอา
อยากไปใส่กับไปโหลดผุ่นไปหาพี่อรไทยกับไปโหลด
อายุ
บ่ไปใส่ดอกเฟียคนอยู่จังสี่ล่ะ
ครับผม ก็ว่าเป็นน้อง2 เดือนพี่บัวเขาออกพฤศจิกานี้มกรา
ชอบแบบ เหมือน
มาบายเท่าไหร่
คุกคีกับคุณ <laughs> จุ๊บ
ค่ะรถประจำตำแหน่งค่ะ
มาพี่มาพี่มาพี่โอ้ยมาคอควันเลยพอ
คุณแม่น้ำค้างอยู่คุณหมอน้ำค้างมาไปเที่ยวนะคะ
เอ้ยตามติดต่อยๆเลย <laughs> ได้กินผู้บ่าวด้วยนี่
บ้านนะคะ หลงข้อควานหรือเปล่า
นั่น ได้กินผู้บ่าวอ่ะตามเลย
สงสัยอยากไปอยู่น้ำหนองบุญคลองเนี่ยเลยขี่บุญคลอง
แท้ๆเลย
แท้ๆเลยนี่
จ่ามึง
พุ่นหอมอย่างเดียวเลย
สงสัยอยากไปน้ำห้องคุณรถเลยห้อง
สิไปหาพี่บุญคล้องตี
ออกนอก
ฮะอีหลาสิไปหาพี่บุญคล้องนะ
เก็บพริกกันแล้ว
จะเอาพริกแดงหรือพริกเขียว
เก็บพริกกันแล้ว
เอา โอ้ พริกสีม่วง
แดงแดงกันเด้อ
โอ้ยตำรถเพิ่นเดี๋ยวเอาพุ่นน้ำพุ่นแม่น้ำแม่ยาพุ่นแม่อุ้ย หันเอาหันก้อนขันเอาตั้งลำตั้งลำโอ้จะแมนเนาะ ใจสวย
ไปเลย
เอ๊
ใจสวยใจสวย
ใส่ เอาใส่นี่ใส่วางลงแฮะ วางว่ะวางว่ะเอาให้ไผเอา
เอาลงจ้า
เอาให้ไผวางลง <laughs> เอาไปโหลดขันไปถือตะกร้าไปพอน้ำโหลด <laughs> เอ๊ใส่ตะกร้าแล้วคุณโอ้ยหูซึกว่ามักพ่อบุญคล้องอีหลีละเด้องานนี่ งานนี่มักพ่อบุญคล้องอีหลี ไปพาไปหาผู้บ่าวโลดอุ้ยอุ้ยสิไปหาพี่อรไทยได้บ่นี่ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วพุ่นลูกสะใภ้น้ำนาแล้ว
เป็นไก่เลยเป็นไก่
เป็นใกล้แล้วสิไปไตแล้วนั่น สิพาเอาโอ้ย ไปแล้วค่ะไปแล้วอาดลาดสิน <laughs> อุ้ยพอเอิญแล้วก็เต้นเนี่ยมับมับมับอยู่ <laughs> ไปใหญ่เต็มเอาปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้งสิแลนน้ำก้นบ่ เออปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้งสิแลนน้ำก้นบ่ ใส่ลองเบิ้งลองเบิ้ง อ้าวรอก่อนรอแม่ยาก่อนโอ้ยไปแล้วค่ะ
เป็นไก่น้ำเที่ยว
ไก่น้ำเที่ยวค่ะยี่ก็ไปคนละทางไอ้พี่แม่ยาไปทางพี่ <laughs> หลงสาวหลงสาวค่ะไปแล้วคุณหมอไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอน้ำค้าง โอ้ยเนาะแต่เล่นแต่เอ้ย สิไปหาน้องติ ฮะ
พี่รถไปยัง
อีหลาสิไปหาน้องนะอีหลาสิพาอันแม่ยาไปหาน้องนะเสียใจ แม่ยาไปทางพุ่นแล้วไปผิดทางเด้อบ้านพี่บุญคล้องอยู่ทางพุ่น บ้านพี่บุญคล้องบ่ได้ไปอยู่ทางเส้นนั่นได้ สาวสวย สาวสวยประจำหมู่บ้าน อะไรนะลูกสะใภ้คนที่หนึ่ง แม่น้ำค้างว่า แม่น้ำค้างบอกว่าไม่มีน้ำมะพร้าวมาให้เลยมาสั่น เอ้ แตงไทย เออ ชอบแบบเป็นอิสระนะเวลามี แขกมาเราต้องปล่อยนะปล่อยให้เดิน เพราะว่าสาวปีเวลาเห็นคนมาเยอะๆนึกว่าจะได้กินนะคะเพราะว่า เห็นคนมานี่เขาจะได้กินเขาก็เลยไม่อยู่นิ่งนะคะเขาก็จะเดินเวลาเราผูกนะคะถ้าปล่อยนี่ก็จะไม่ไปไหนนะจะจุ๊บอย่างเดียว จุ๊บ ก็จุ๊บหน่อยจุ๊บอย่างเดียวจุ๊บอย่างเดียวเนาะ แม่น้ำค้างเลยบ่ได้ถ่ายรูปนำเลย ลูกจะไผ่ม่อมแม่มมาพูด อาบน้ำเร็วเล่นดิน แหม แซ่บบ่ อีหล่าดีใจบ่ ดีใจบ่แม่น้ำค้างมาหา ไปใส่สิไปใส่ อย่าลีลาอย่าลีลา หมุน หมุน หอบไปนำ ประจำที่นะคะ เด็กน้อยหมู่นี้ก็เฝ้ากันดีดีพุ่น ลักกี้เก่งมากเลย มานอนเฝ้าสาวปีนะ
ยามแม่บ่อยู่ก็คือบ่ฮู้แบบนี้ แม่มายามดีใจหลาย
แม่แม่มาก็ดีใจล่ะเนาะ ก็อยากออกไปทักทายเนาะ อยากไปจุบเนาะ ฉายาเนาะ ฉายาสาวชอบจุบนะ <laughs> พ่อตาปอยก็เป็นอิสระโลดแล้วเนาะพุ่น สงสัยมักพี่บุญครองอีหลีล่ะเด้อ ย่างวนพ่อพี่บุญครองอยู่ เที่ยวแต่ไปหอมแต่พ่อพี่บุญครองอยู่บ่เซานี่แหมเว้ย มักหลายติ คือบ่แล่นนำรถเมื่อกี้ ฮะ อีหนูคือบ่วิ่งตามรถไปเลยเมื่อกี้ หนูฮู้จักบ้านพี่บุญครองบ่ โอ้ เห็นแม่แม่มาใส่ดีใจจริงๆ นะคะนี่ หยุดไม่ยอมหยุดเลยวิ่งเลย ดีใจอะ แปลกจริงๆ รับแขกดีแท้ๆ รับแขกด้วยจุ๊บนะ หนูชอบจุ๊บค่ะ เนี่ยนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> เห็นแม่แม่มาคือดีใจมากๆ เอายังไงปีก็ได้กินละว่าซั่น <laughs> เอ้ย อันเนี้ยเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ๆ ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณพ่อควาญพี่บุญครองด้วยนะคะ ที่พาคุณหมอน้ำค้างนะคะ มานะคะ เยี่ยมลูกสะใภ้สาวปีนะคะ ก็ขอให้ท่านเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ